ร่อนได้ไง มาชมการร่อนของนักบินน้อยครูวันนาครับ ก็เป็นการร่อนที่ในอาคารนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งทาง Facebook TikTok และก็ทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆนักบินด้วยนะครับ